เพื่อนๆเคยได้เห็นวิดีโออันนึงที่หลุดออกมาในตอนที่เกิดสงครามยูเครนกับรัสเซียไหมครับว่าท่านประธานาธิบดียูเครนน่ะเขามาบอกว่าเขายอมแพ้ต่อรัสเซียแล้วซึ่งในนั้นนะครับก็จะเป็นภาพของท่านประธานได้ยืนโต๊ะแถลงอย่างเป็นทางการเลยนะก่อนที่ในเวลาอีกต่อมาไม่นานนะครับมันก็จะมีวิดีโอตัวหนึ่งไลฟ์สดออกมาจากท่านประธานาธิบดีคนเดิมเหมือนกันบอกว่าเขาไม่มีแผนการอะไรที่พวกเขาจะยอมแพ้ต่อรัสเซียอย่างใดนะครับอ้าวว่าแต่ทำไมมันเป็นอย่างนั้นกันล่ะอยู่ๆทำไมประธานาธิบดีของยูเครนถึงได้เป็นไบโพล่า ซึ่งแอดบอกเลยนะครับว่าถ้าหากเพื่อนๆได้ฟังคลิปในวันนี้เนี่ยมันจะทำให้เรารู้เลยว่าโลกของเราที่ได้อยู่ในทุกวันนี้นะครับมันไม่ปลอดภัยอีกต่อไปเพราะว่าทุกอย่างที่เรารู้มาเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องโกหกก็ได้เพราะว่า AI คอมพิวเตอร์หรือว่าปัญญาประดิษฐ์ในทุกวันนี้นะครับจะบอกว่ามันพัฒนาไปจนถึงขนาดขั้นที่เรายากจะควบคุมมันแล้วก็ได้ครับคือมันก็มีคนหลายๆคนเลยนะครับได้พูดกันว่าคอมพิวเตอร์มันอาจจะลุกขึ้นมาสู้กับมนุษย์แล้วก็ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เราไปจนเกลี้ยงแต่เอาเป็นว่าเรายังไม่ต้องถึงกับมโนไปถึงขั้นนั้นหรอกครับเพราะแค่ในทุกวันนี้เนี่ยมันก็อาจจะหลอกตังเราไปได้หมดตัวหรือว่าทำให้เราตกงานหรืออื่นๆอีกมากมายก็ได้นะครับที่มันจะเป็นยังไงเนี่ยเราก็มาฟังกันเลยดีกว่ากับเรื่องราวที่แอดจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆได้ทันโลกแล้วก็ไม่ตกเป็นเหยื่อของพวกนี้นะครับกับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ครับที่ตอนท้ายเนี่ยเดี๋ยวแอดจะลองมาเล่นอะไรบางอย่างกับคอมพิวเตอร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะเอาเป็นว่าอะไรเดี๋ยวเรามารอชมกันนะครับเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับถ้าหากใครได้ติดตามข่าวใหญ่ของโลกเนี่ยก็คงจะคุ้นๆหูกับคำว่า ChatGPT กันใช่ไหมครับที่มันจะเป็นเหมือนกับระบบหุ่นยนต์สนทนาซึ่งแบบเนียนมากอ่ะคือพอเราพิมพ์คำถามไปหามันนะครับมันก็จะพูดตอบกลับกับเรามาได้ฉลาดแบบบางทีก็ฉลาดกว่ามนุษย์บางคนที่มี แปดหมื่นสี่พัน เซลล์อีกนะครับเพราะว่าเจ้าคอมพิวเตอร์ตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถไตร่ตรองดูได้ด้วยว่าสิ่งไหนควรพูดสิ่งไหนไม่ควรพูดครับคือคล้ายๆกับคนเลยนั่นแหละหรืออาจจะเรียกได้ว่ามันเยอะกว่าคนอีกก็ได้นะครับเพราะว่าไอ้คอมพิวเตอร์พวกนี้เนี่ยมันจะมีความรู้ต่างๆที่มันไปเอามาจากทุกที่ทั่วอินเทอร์เน็ตนะครับเอามาประมวลผลและตอบให้เราในเวลาไม่นานซึ่งตั้งแต่ที่มันได้เกิดขึ้นมานะครับก็มีคนไปลองใช้งานไม่ว่าจะเป็นช่วยคุยแก้เหงาหรือว่าถึงขนาดช่วยทำการบ้านให้เลยก็มีนะครับคือไอ้แชทตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถเขียนเรียงความส่งเป็นการบ้านให้เราได้เลย เพียงแค่บอกว่าเราต้องการทำหัวข้ออะไรนะครับแล้วประเด็นก็คือไอ้คำตอบที่มันเขียนกับภาษาที่มันใช้นี่บางทีก็สละสลวยราวกับเราจ้างนักภาษาศาสตร์มาเขียนเลยนะครับแล้วความรู้ส่วนใหญ่ที่มันเอามาเนี่ยก็เป็นความรู้ที่ถูกต้องเกือบจะหมดด้วยนะครับที่ต้องบอกว่าเกือบจะหมดก็เพราะมีบางทีมันก็โบ้งเหมือนกันนะจนกระทั่งมันมีประเทศหนึ่งเขาได้ไปพบกับความน่ากลัวของแชทนี้เข้าครับแล้วอยู่ๆก็ออกมาแบนแชทนี้ไปเลย นั่นก็คือประเทศสปาเกตตี้แลนด์หรืออิตาลีบ้านแอดเองเนี่ยแหละครับที่ออกตัวมาแรงมากครับตอนนี้บอกเลยแอดใช้ ChatGPT ไม่ได้แล้วเพราะมันแบนให้คนที่อยู่ในประเทศนี้นะครับไม่สามารถใช้กันได้หมดซึ่งถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นล่ะแอดก็เลยลองไปหาข่าวมาดูนะครับซึ่งเขาก็บอกว่าเหมือนกับแชทนี้เนี่ยมันจะแสนรู้มากเกินไปครับที่บางทีมันก็แสนรู้จนกระทั่งหลุดเอาข้อมูลของผู้ใช้อย่างพวกเราๆนะครับออกไปให้กับคนอื่นฮะไม่ว่าจะเป็นชื่อที่อยู่เลขบัตรประจำตัวประชาชนรวมถึงเลขบัตรเครดิตด้วยนะครับนั่นแหละฮะก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมรัฐบาลเขาต้องออกตัวมาแบนก่อนก็เล่นเอาข้อมูลชาวบ้านที่ไม่สมควรจะโชว์ออกมาโชว์นี่แหละนะดังนั้นเองเพื่อความปลอดภัยกับกระเป๋าตังของประชาชีทั้งปวงนะครับเขาก็เลยต้องแบนเป็นระยะหนึ่งซึ่งแอดก็ไม่รู้ว่าจะถึงเมื่อไหร่นะครับแต่ถ้าว่านอกจากประเด็นเรื่องการโกงและหลอกลวงหรือว่ามาเผือกกับข้อมูลของเราแล้วนะครับมันก็ยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่แอดได้ไปเจอมาครับคือไม่นานมานี้เองเนี่ยมันก็มีคนไปเล่นพิเรนกับประมุขของศาสนาของพวกเขาเข้านะครับก็คือเขาไปให้คอมพิวเตอร์อัจฉริยะพวกนี้เนี่ยมันไปสร้างภาพของพระสันตะปาปาหรือว่าองค์สังฆราชของศาสนาคริสต์นะครับกับพระต่างๆในศาสนาจักรเนี่ยให้เข้าไปอยู่ในชุดแฟชั่นหรูอย่างแบรนด์บาเลนเซียกาเลยนะครับที่พอแอดลองไป search หาภาพดูเนี่ยมันก็จะเป็นรูปภาพของพระต่างๆนะครับออกมากรีดกายในชุดแฟชั่นเยี่ยงแฟชั่นโชว์เลยที่พอเรามองดูผ่านๆเนี่ยโอเคละมันก็เป็นไอเดียที่สร้างสรรค์ดีนะเอาชุดเสื้อผ้าพระมาดัดแปลงอะไรเป็นแบบเสื้อผ้าแฟชั่นใช่ไหมแต่ถ้าว่าถ้ามองด้านความเหมาะสมแล้วก็มันก็อาจจะไม่เหมาะก็ได้นะครับเพราะหนึ่งนี่ก็เป็นเรื่องราวของพระศาสนานะครับและสองฮะพระต่างๆเนี่ยก็ควรจะวางตัวสมถะใช่ไหมครับถึงแม้ว่าในคริสตศาสนาจักรนี่มันจะแบบ ที่ก็นั่นแหละครับพอคนเขาได้เห็นความสร้างสรรค์ที่บ่อตัวบ่อสวยไม่รู้ที่สูงที่ต่ำแบบนี้หน่อยเนี่ยหลายคนก็ออกมาบอกว่ามันไม่เหมาะสมนะครับคือคิดสภาพซิว่าอยู่ๆมันมีคนมาสร้างภาพพระสงฆ์ในบ้านเราให้ไปใส่จีวรแบบจีวงเช่มาอย่างเงี้ยมากรีดกายในวัดรับรองทัวร์ลงชัวร์ซึ่งนั่นแหละครับก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทางรัฐบาลนะครับเขาได้ออกมาหยุดการใช้ไอ้แชทนี้ไว้ก่อนถึงแม้ว่าจะมีบางคนเขาใช้ วี พี เอ็น มุดออกไปได้ก็เถอะแต่ถ้าว่าประเด็นของเรื่องนี้ก็คือไอ้ภาพที่มันได้สร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับมันเนียนแบบเหมือนจริงมากจนกระทั่งเอาไปหลอกคนได้นะที่บางคนมองผ่านๆไม่รู้ว่าอันนี้เป็นคอมพิวเตอร์ประดิษฐ์นะครับก็อาจจะเชื่อไปแล้วครับว่า องค์สังฆราชเนี่ยได้ไปใช้ตังซื้อของหรูหราฟู่ฟ้าแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวดราม่ากันไปนะครับแต่ถ้าหากสังเกตดีๆแล้วก็เราก็จะรู้ได้นะครับว่าภาพนี้เนี่ยมันเป็นภาพที่คอมพิวเตอร์ได้สร้างขึ้นมาคือให้เพื่อนๆดูที่แว่น หรือว่าไม้กางเขน หรือที่ดีที่สุดเนี่ยก็ให้ดูว่ามือครับ คือว่ากันว่าไอ้มือนี่เนี่ยมันจะเป็นตัวปราบเซียนที่ดีของไอ้คอมพิวเตอร์ที่มันได้วาดภาพขึ้นมาเลยนะ เพราะว่าเหมือนกับในทุกวันนี้นะครับคอมพิวเตอร์เนี่ยมันยังไม่ได้เรียนรู้การวาดมือที่แบบสมบูรณ์เป๊ะๆไงคือบางทีก็หลุดเอาหกนิ้วออกมา หรือบางทีนะครับนิ้วมันก็หงิกงอไปแบบที่ไม่ควรจะงอนะเพราะว่ากันว่ามือนะครับมันจะเป็นสิ่งปราบเซียนเลย ที่ถ้าใครเคยเรียนศิลปะมาเนี่ยสิ่งแรกที่ครูเขาจะบอกเลยนะครับก็คือให้เราไปวาดมือมาแบบสักร้อยแบบ แต่แอดก็ไม่รู้นะครับว่าไอ้ trick การดูมือเนี่ยมันจะใช้ได้อีกถึงเมื่อไหร่ เพราะว่าในทุกวันนี้นะครับ AI หรือว่าคอมพิวเตอร์ปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมันได้พัฒนาไปอย่างเร็วมากจนเราแทบจะยากที่จะหยุดยั้งแล้วครับ ซึ่งเพื่อจะให้เพื่อนๆเห็นภาพว่ามันเร็วยังไงเนี่ย เดี๋ยวแอดจะมีรูป สาม รูปมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ซึ่งเป็นรูปที่คนเขาสั่งให้คอมพิวเตอร์เนี่ยมันวาดภาพแมวเล่นเจ็ตสกีตั้งแต่ปีที่แล้วยันถึงปีนี้ครับ ที่ภาพแรกเนี่ยเขาจะให้วาดตอนประมาณต้นปี สองพันยี่สิบสอง นะ เราก็จะเห็นภาพที่แบบน่ารักใช่ไหมครับ เป็นแมวเล่นเจ็ตสกี แต่ว่าไอ้ภาพนี้เนี่ยมันก็ยังดูเป็นแบบการ์ตูนอยู่ ส่วนภาพที่สองนะครับก็จะเป็นภาพซึ่งเขาได้สั่งให้ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยทำการประมวลภาพมาเมื่อตอนปลายปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ที่เราจะเห็นได้ว่าฝีมือการวาดภาพของคอมพิวเตอร์นี้เนี่ยมันค่อนข้างจะเหมือนกับพวกศิลปินคอมพิวเตอร์กราฟิกที่ต้องมีประสบการณ์การวาดหลายปีแล้วนะครับ แต่ว่าไอ้ภาพนี้เนี่ยมันก็ยังดูมีความเป็นการ์ตูนอยู่นิดๆฮะแต่พอมาภาพที่สาม ซึ่งเขาได้สั่งให้วาดขึ้นมาตอนต้นปี สองพันยี่สิบสาม นี่นะครับ ดูดิ มันเหมือนกับภาพถ่ายของแมวจริงๆที่ขึ้นไปอยู่บนเจ็ตสกีเลยนะครับ นั่นแหละฮะ เห็นไหมแล้วว่าไอ้ความว่องไวในการพัฒนาของคอมพิวเตอร์นี้เนี่ยมันเรียนรู้ได้เร็วขนาดไหนครับ และทีนี้จะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ ถ้าหากว่าในอนาคตเนี่ยมันมีพวกมิจฉาชีพนะครับได้ใช้สิ่งนี้มาหลอกเรา คือสมมติว่ามันสร้างภาพเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาหลอกให้เราตกใจแล้วโอนเงินนะเพราะแบบขนาด Call Center ในทุกวันนี้ที่มันเป็นคนซึ่งโทรมาเป็นเพื่อนแก้เหงาของเราบ่อยเหลือเกิน คือบางทีนะเพื่อนไม่โทรมาหรอกมีแต่ Call Center นั่นแหละโทรมาจังเลย ซึ่งอันนี้แอดไม่รู้นะครับว่าที่ไทยมีหรือเปล่าแต่ที่อิตาลีเนี่ยมันเริ่มมี Call Center แบบเป็นคอมพิวเตอร์แล้วนะ คือพอเรารับสายปุ๊บมันก็จะบอกว่า
คุณมีพัสดุที่ได้สั่งซื้อถูกกักอยู่ณกรมศุลกากร ขอให้คุณมาปลดล็อกโดยด่วน โดยการใส่ข้อมูลบัตรเครดิตของคุณ
และ blah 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 ให้กับเราซึ่งไอ้ moment ที่แอดฟังตอนแรกเนี่ยเราก็รู้เลยแหละว่ามันตอแหลครับเพราะว่ามันเป็นเสียงแบบหุ่นยนต์มากๆนะและอีกอย่างหนึ่งก็คือแอดซื้อของออนไลน์ไม่เป็นครับไม่มีทางแน่ๆที่พัสดุจะส่งมาคือเวลาแอดจะซื้อของอะไรในทุกวันนี้นะไอเรายังเดินไปห้างแล้วก็ใช้แบบเงินสดที่มัดอยู่ในหนังกระติกเป็นฟ่อนๆเหมือนที่พวกรุ่นอาม่าอากงเขาทำกันอยู่เลยนะฮะอนาถมากขนาดกระเป๋าตังค์ยังไม่มีแต่ anyway ไม่เผาตัวเองเอาเป็นว่าไอ้เสียงต่างๆเหล่านั้นที่มันได้ส่งมาหาเราแบบคอมพิวเตอร์นะครับในยุคนี้เนี่ยก็ยังจะพอเดาได้ว่ามันเป็นคอมพิวเตอร์ใช่ไหม แต่ถ้าหากว่าในอนาคตคนเขาได้ไปใช้ AI ที่มันพัฒนาให้เป็นเสียงคนแบบเหมือนเสียงคนเป๊ะๆล่ะ มันจะน่ากลัวขนาดไหนครับ เพราะเพื่อนๆรู้หรือเปล่าว่าไอ้ความสามารถของ AI ในทุกวันนี้เนี่ยนะ มันสามารถเลียนเสียงคนได้แบบน้ำเสียงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็มีใส่อารมณ์ด้วยจนน่ากลัวมากเลยนะครับ แล้วไอ้การพูดของมันเนี่ยก็ลื่นไหลมากด้วยมีอารมณ์ร่วมจนกระทั่งบางทีเนี่ยอาจจะทำให้อนาคตของพวกคนที่ทำงานใน Call Center นะครับตกงานไปเลยฮะ คิดดูพวก Call Center ยังตกที่นั่งลำบาก แล้วเพื่อนๆลองคิดดูสิครับว่ามันจะน่ากลัวขนาดไหนถ้ามันเอามาใช้กับเหยื่อตาดำๆอย่างพวกเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกผู้ใหญ่รุ่น baby boomer นะที่เขาต้องยอมรับครับว่าไม่ค่อยทันโลกอะไรกันเลย เพราะไอ้คนที่ตกเป็นเป้าหมายของ Call Center หรือว่าพวกหลอกลวงอะไรนี่ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นพวกรุ่นอากงอาม่านะครับ คืออันนี้แอดก็ไม่ได้หมายความว่ารุ่นอากงอาม่าท่านจะไม่ได้มีความฉลาดนะ เพราะอากงอาม่าแอดบางทีนี่ก็ทันคนหมดนะแบบเห็นคนปุ๊บก็รู้หมดเลยว่าคนนี้มีแผนการยังไง หรือว่าดูคนยังไงให้ปรุโปร่งเพราะเขาอาบน้ำร้อนมาก่อนแล้วนะครับ แต่พอมาถึงเทคโนโลยีนี่แล้วก็oh no no น้ำร้อนในด้านเทคโนโลยีนี่พวกท่านไม่เคยอาบมาเลยครับ และนั่นแหละก็จะเป็นจุดอ่อนของพวก he he she she ฮะอย่างเช่นบางทีส่ง message มาบอกให้คลิกนะครับ he he she she ก็ไม่รู้อะไรกดคลิกเข้าไปแล้วครับ แล้วยิ่งนี่ถ้าคอมพิวเตอร์มันพูดได้เหมือนคนมาหมด แล้วก็มันจะยิ่งน่ากลัวขนาดไหนครับ อย่างเช่นเพื่อนๆลองนึกดูเหตุการณ์ถึงมีการที่คนเขาปลอมเสียงมาเป็นแบบหลานของอาม่าสิ แล้วก็โทรมาบอกว่าอาม่าช่วยผมด้วย ตอนนี้ผมกำลังโดนตำรวจจับตัวอยู่เพราะว่าผมเมาแล้วขับ ผมขอให้อาม่าโอนเงินมาเป็นค่าประกันตัวให้ผมอย่างด่วนเลย หรือว่าอะไรเดียแบบอยู่ๆก็มีคนโทรมาหาอากงแล้วบอกอากงอากงลือรู้ไหมว่าหลานลือเนี่ยโดนรถชนนะ ตอนนี้เนี่ยต้องเข้ารับการผ่าตัดอย่างด่วน แต่ว่ามีเงินไม่พอโอนตังมาให้เราเดี๋ยวนี้เลยแล้วเราจะช่วยคือผู้ใหญ่รุ่น boomer บางคนบางทีแกก็แบบใจดีแล้วแกก็ตกใจกับเรื่องพวกนี้ง่ายไงนั่นแหละครับก็เลยมักจะทำให้แกเนี่ยตกเป็นเหยื่อของเรื่องพวกนี้ครับคือเอาจริง ๆ ไม่ต้องแค่รุ่น boomer หรอกครับบางทีไอ้รุ่นเราเราเองพอเจอเรื่องแบบนี้เนี่ยก็ยังไม่ทันคิดระวังตัวเลยนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวแอดนะแอดคิดว่าอีกไม่นานนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องมีมาแน่ ดังนั้นนะครับก็อย่าลืมนำเรื่องพวกนี้เนี่ยไปบอกเล่าให้กับพวกท่านฟังก่อน หรือว่าจะแชร์คลิปนี้ไปให้ดูก็ได้นะครับ บอกอาม่าอากงหรือดูเรื่องพวกนี้เอาไว้หน่อย ไม่ใช่อะไรเอะอะหรือก็หมอถ้วยตลอดเดี๋ยวลือจะตามไม่ทันคนแล้วลือจะโดนหลอกลวงจี้หมดกระเป๋าตังค์ไม่รู้ด้วยนะ และเรื่องที่มันยังน่ากลัวไปกว่านั้นอีกก็คือ ถ้าหากว่าไอ้เรื่องการใช้ AI มันหลอกคนมันไม่ได้หยุดอยู่แค่รายบุคคลเท่านั้นแหละครับ แต่ว่าเขาเอาไปใช้เป็นประเด็นในการก่อสงครามกันเลย มันจะเป็นยังไงครับ ที่อันนี้เนี่ยแอดก็จะมีตัวอย่างให้เพื่อนๆฟัง คือเพื่อนๆลองฟังคลิปหนึ่งอันนี้หน่อยนะที่มันจะเป็นคลิปเสียงหลุดออกมา ระหว่างท่านประธานาธิบดีโจไบเดน โอบามา และก็ประธานาธิบดีทรัมป์ครับ ซึ่งมันมีคนไปเจอว่าทั้ง สาม คนนี้เนี่ยเขาแอบไปตั้งแก๊งเล่นเกม จี ที เอ หรือว่าเกมที่มันเป็นแนวแบบขโมยขายยาอะไรแบบนี้อยู่นอกสภานะครับ หลังจากนั้นท่านประธาน สาม คนนี้ก็สบถคำออกมาแบบไม่เหลือความเป็นประธานาธิบดีกันเลยอ่ะลองฟังกัน
Hello? Anyone in the lobby have a mic?
Yeah, sure. What's up?
Oh, I was just wondering if anyone could help me sell my cocaine business. It's full at the moment.
That's gotta be some troll. No way that's actually him.
Of course it's me. Who else would it be, Barack? I too play the great game of Grand Theft Auto Online. In fact, I was just golfing with the Take-Two C E O Strauss Zelnick the other day. Man, the Space Force could really use a weapon like this orbital cannon.
Fuck you, you're an asshole. You come into our lobby, all I'm trying to do is sell my coke that I've had sitting here for months with the ten minutes of free time I have as president.
เป็นไงฮะ เสียงเหมือนกับท่านประธานาธิบดีไหม ซึ่งเนื้อหาว่าท่านพูดอะไรเนี่ยก็ไม่ต้องไปสนใจหรอกนะครับ แต่ประเด็นที่แอดอยากจะให้เพื่อนๆรู้เนี่ยก็คือไอเสียงของท่านประธานาธิบดีทั้งสามเมื่อกี้นะครับ มันไม่ใช่เสียงของท่านประธานาธิบดีจริงๆครับ แต่ทว่ามันเกิดจากคนที่เขาอยากจะตัดต่อเกรียนๆสนุกๆนะไปใช้คอมพิวเตอร์ครับในการแปลงเสียงให้เหมือนกับสามคนนี้ แล้วก็เอามาทำราวกับว่าทั้งสามนี้เนี่ยตั้งโต๊ะเล่นเกมอะไรกันเลยซึ่งอันนี้เนี่ยเขาก็ทำมาเป็นโจ๊กสนุกๆกันนะครับ แต่ก็อย่างเช่นเคย มันก็จะมีพวกฝรั่งรุ่น boomer บางคนนะครับ ไม่เข้าใจครับ เพราะคิดว่าท่านประธานนี้เนี่ยไปเล่นเกมนี้จริงๆครับ แต่ถ้าว่าถ้าหากว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้ถูกเอาไปใช้แค่การเล่นสนุกๆล่ะ แต่ว่าเอาไปใช้เพื่อเหตุผลในการสงครามเลยนะครับ อย่างเช่นช่วงหลังจากที่รัสเซียเขาได้บุกยูเครนมาไม่นานนะมันก็มีวิดีโอตัวหนึ่งหลุดออกมาจากท่านประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครนนะครับ มาแถลงประมาณว่าทางเขาเนี่ยได้ยอมแพ้ต่อรัสเซียแล้ว ก็เลยทำให้คนจำนวนมากเนี่ยตกใจมากครับว่าเฮ้ยท่านประธานาธิบดีจะยอมแพ้กันง่ายๆแบบนี้เลยหรือไง แต่ทว่าในเวลาต่อมานะครับ มันก็ได้มีวิดีโอตัวหนึ่งออกมาจากท่านประธานยูเครนนี่ครับบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้าเนี่ยไม่ได้บอกยอมแพ้นะไอ้วิดีโอแถลงการที่พวกท่านได้เห็นไปเมื่อเมื่อกี้นี้เนี่ยมันเป็นของปลอมที่ทางรัสเซียน่ะได้ใช้คอมพิวเตอร์ในการสร้างขึ้นมา คือมันสร้างได้เนียนขนาดว่าเขาปลอมทั้งเสียงแล้วก็ทั้งหน้าของท่านประธานาธิบดีจนหลายๆคนเขาเชื่อกันนะครับ หรือว่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เมื่อไม่นานมานี้นะครับมันมีคนปล่อยภาพหลุดของการที่อดีตท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐน่ะได้โดนตำรวจฮะไปบุกตะลุมบอลจับกุมแล้วก็ลากคอเข้าไปขึ้นศาลเลย แล้วก็มีภาพแบบตำรวจนะครับไปลากท่านแบบโหดมาก หลังจากนั้นก็มีภาพของท่านประธานาธิบดีไปอยู่ในศาลอยู่ในคุกด้วยครับจนกระทั่งทำให้คนเนี่ยต่างประโคมข่าวกันไปเลยว่าไอ้ทรัมป์ตายแน่ไอ้ทรัมป์ตายแน่หรือว่าจะเป็นภาพข่าวของท่านประธานาธิบดีที่ก็ได้โดนตำรวจจับเหมือนกันนะครับแต่ทว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งหมดนี้มันเป็นภาพที่สร้างขึ้นมาโดยใช้คอมพิวเตอร์ทั้งนั้นเลยครับซึ่งอันนี้เนี่ยแอดก็ต้องยอมรับว่ามันสร้างได้เนียนมากนะทั้งหน้าแบบท่านประธานทรัมป์ท่านประธานปูตินใส่อารมณ์อะไรได้เหมือนจริงเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์มากครับ จนถ้าหากใครไม่ได้สังเกตดีๆเนี่ยก็จะมองไม่ออกเลย แต่ถ้าว่าอย่างที่แอดได้บอกมานะครับว่าสิ่งแรกซึ่งให้สังเกตว่าภาพนี้เนี่ยมันเป็นภาพซึ่งคอมพิวเตอร์ได้สร้างขึ้นมาหรือเปล่า ก็ให้ไปดูที่มือของบุคคลนั้นๆในภาพครับ อย่างเช่นว่าไอ้ตำรวจที่เขาจับปูตินอยู่เนี่ยเห็นไหมมือของตำรวจเนี่ยมันมีหกนิ้วครับ หรือว่ามือของอดีตท่านประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยมันก็มีหกนิ้วงอกออกมาเหมือนกัน หรือว่าถ้าให้เรามองลงไปในรายละเอียดอื่นๆ ลึกๆหน่อยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าอุปกรณ์ต่างๆ ที่มันอยู่ในภาพนั้นเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ในโลกอิเซไกหรือว่าอีกโลกคู่ขนานหนึ่งขึ้นมาครับ อย่างเช่นป้ายตำรวจเนี่ยมันเป็นป้ายตำรวจที่ไม่มีกรมไหนในโลกเขาใช้แบบนี้ หรือว่าถ้าเราไปสังเกตพวกป้ายโฆษณาหรือสลากขวดน้ำอะไรต่างๆนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นภาษาอะไรที่เขียนไม่เป็นตัวอักษรเลยนะครับ คืออันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมันยังไม่มีความสามารถอะไรในการเขียนภาษาอะไรลงแบบพวกฉลากอะไรพวกนี้ได้อย่างชัดเจนหรือเปล่านะ ภาษาพวกนั้นเนี่ยมันก็เลยมักจะเป็นออกแนวมนุษย์ต่างดาว แต่แอดว่าในอนาคตอีกไม่ไกลนี่แหละ คอมพิวเตอร์มันก็น่าจะพัฒนาจนเขียนเนียนได้แหละครับ ซึ่งไอ้เรื่องราวการหลอกลวงต่างๆนี้นะครับ มันก็ไม่ต้องจำเป็นว่าจะมีความรู้ทางคอมพิวเตอร์อะไรมากมายถึงจะไปสร้างได้นะครับ เพราะในปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็มีพวกโปรแกรมคอมนะครับที่เราแค่พิมพ์ไปว่าอยากได้วิดีโอภาพเป็นอะไรขึ้นมา คอมพิวเตอร์มันก็จะสร้างเป็นภาพแล้วก็วิดีโอให้เราแล้วนะครับ แล้วบางวิดีโอเนี่ยก็ใช้เวลาในการสร้างไม่นานด้วย ซึ่งอันนี้แอดก็ไปลองเล่นมานะครับ แต่ทว่าก็ต้องบอกก่อนว่าผลลัพธ์ที่มันได้เนี่ยก็ค่อนข้างสยองขวัญอยู่เหมือนกัน อย่างเช่นอันแรกนะครับแอดก็ลองพิมพ์ไปว่าแรดคูนกินส้มตำครับ ซึ่งภาพที่มันออกมาได้เนี่ยก็จะเป็นภาพที่หลายๆ คนเห็นแล้วอาจจะลองยี่ไปเลยก็ได้ เพราะว่ามันจะไม่ใช่ตัวแรดคูนนะครับ แต่แต่ว่ามันจะเป็นแรดที่เป็นหนูฮะกำลังกินอาหารอะไรบางอย่างที่มันเหมือนเป็นเครื่องปรุงของอาหารไทยมากกว่าส้มตำอีก ดังนั้นเองแอดก็เลยลองกด enter เข้าไปใหม่ครับให้คอมพิวเตอร์นี้เนี่ยมันกลับไปประมวลผลอีกรอบ ซึ่งภาพที่ได้ครั้งต่อมาเนี่ยมันก็ยังเป็นหนูอยู่ แต่ทว่าอาหารมันเนี่ยถึงแม้จะไม่ใช่ส้มตำนะครับ แต่มันก็ค่อนข้างจะดูเป็นอาหารอะไรที่คล้ายๆ อาหารไทยละทว่าไอ้เรื่องแรดคูนเนี่ยแอดว่าคอมพิวเตอร์มันยังไม่รู้ครับว่าแรดคูนมันคืออะไรก็เลยเอาแรดที่มันเป็นหนูเนี่ยใส่ไปอยู่ เราก็เลยลองเปลี่ยนดูใหม่ซิว่าอ่ะงั้นไม่เอาแรดคูนก็ได้ งั้นเป็นตัวคาปิบาร่าก็แล้วกันครับ ก็เลยพิมพ์ไปว่าให้เป็นคาปิบาร่ากำลังกินคุกกี้ ซึ่งผลลัพธ์อันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างดีพอควรครับ คือมันจะดูออกเป็นตัวคาปิบาร่าถึงแม้ว่ามันจะอ้วนกว่าคาปิบาร่าหน่อยกำลังแบบมับมับคุกกี้กันอยู่ แต่ถ้าว่าปัญหาที่แอดพบอย่างหนึ่งในโปรแกรม AI ที่แอดได้ใช้นะครับ คือมันเป็นของฟรีนะ มันก็จะสร้างภาพคนไม่ค่อยได้เหมือนเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเราลองเอาไป search ให้มันลองสร้างเป็นภาพผู้หญิงเซ็กซี่ไปเต้นเคป๊อปบนชายหาดของประเทศไทยดูสิ และผลลัพธ์ที่มันได้ก็ เพื่อนๆดูกันเอาเองแล้วกัน คือถ้าแอดเห็นแบบนี้จริงๆที่ชายหาดนะบอกเลยหลอนวิ่งกลางวันแสกๆมาก็วิ่งครับ ด้วยความที่ว่าคอมพิวเตอร์เหมือนมันจะเรียนรู้ในการประมวลผลภาพหน้าคนยังไม่ได้เป๊ะเท่าไหร่นะ เราก็เลยลองอ่ะงั้นลองให้สร้างภาพการ์ตูนขึ้นมาแล้วกัน ก็เลยพิมพ์คำว่านารูโตะสู้กับท่านประธานาธิบดีทรัมป์ในป่าใหญ่ แล้วปรากฏว่ามันก็ได้คล้ายๆจริงๆ คือถึงแม้ว่ามันจะเป็นตัวคนที่แบบเละๆหน่อยนะครับ แต่ว่ามันก็มีรายละเอียดอะไรบางอย่างที่เราพอเดาได้นะครับว่าไอ้ฝั่งซ้ายเนี่ยมันคือตัวนารูโตะที่ใส่เสื้อสีส้มๆ แล้วก็หัวทองๆนะครับ กับอีกฝ่ายนึงก็เป็นท่านประธานาธิบดีทรัมป์ครับที่แหมทรงผมนี่ก็ใช่อยู่เลย แต่ว่าคอมพิวเตอร์มันน่าจะเอาไปบวกกับบรูซลีหน่อยนะ คือจะเป็นท่านประธานาธิบดีทรัมป์ถอดเสื้อโชว์กล้ามนะครับ แล้วก็ยึกยือซ้ายขวาเตรียมจะต่อสู้กับนารูโตะหน่อย ซึ่งอันนี้เราจะเห็นได้นะครับว่าแค่แอดพิมพ์ไปง่ายๆแค่นี้เนี่ยคอมพิวเตอร์มันยังทำได้ขนาดนี้เลยแล้วในอนาคตแล้วก็มันจะไปไกลได้ขนาดไหนครับ ซึ่งถ้าถามว่าจะหยุดยั้งคอมพิวเตอร์อะไรไม่ให้มันแบบฉลาดไปกว่ามนุษย์ตอนนี้ได้ไหม ก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามันน่าจะยากแล้วล่ะครับ ดังนั้นเองสิ่งที่เราพอจะทำได้นะครับ ก็คือพยายามรับรู้ว่าโลกนี้เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปยังไง แล้วก็พยายามปรับตัวให้อยู่กับมันได้ก็แล้วกันนะครับ ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็จะแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นฟังด้วยก็ดีนะครับผม หรือถ้าใครที่มี fan art ต้องวาดเองนะไม่ใช่เอา AI วาดมาให้ก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับสำหรับวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละเด้อบ๊ายบาย